ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัว ลูกคอกมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรเก็บเงินปลายทางหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างเด้อครับผมสิเว้าหม่องขายเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกคอกผมเอง แม่แยกลูกทับโต ผ่านรอบ ได้3 เดือนนี้ครับท่านใดที่ ติดตามผมทาง YouTube ก็สิเห็นอยู่ครับผมเอาลงใน YouTube อยู่ตอนพอพันธุ์มาทับครับพี่น้องครับทับได้3 เดือนนี้ก็บ่ขึ้นอีกเทียแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าผมไม่ได้ตรวจท้องให้เด้อครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นท้องเอาแต่ว่าผมว่าเปอร์เซ็นต์ท้องสูงครับพี่น้องครับเราทับมากก็บ่ขึ้นอีกเทีย ลูกที่แยกไปแต่ก่อนเป็นลูกผู้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับกับส่วนสูง140บวกลบ2หัวบดครบเครื่องลูก3ในท้องเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับหมองขายเลยครับพี่น้องครับเอาไป 25,000 บาทส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใด สนใจก็โทรมาได้ครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จงโทรมา บ่มักกะบ่ว่ากันครับพี่น้องครับผมขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเป็นงัวลูกคอกที่ผมเลี้ยงเองครับพี่น้องครับโอเส้นทองสูงครับพี่น้องครับ ผมเอาโตมาโค้มเนาะครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ ครับพอพันกับเสื่องละ800ครับที่ผมถ่ายลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองนะครับพี่น้องครับ เนี่ยผู้ใดหางัวไทยไงเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมืองคาครับพี่น้องครับ ไกลก็200กิโลเมตรผมก็ส่งได้ครับพี่น้องครับ ว่าเราพูดคุยตกลงกันได้ไกลก็200กิโลเมตรก็ส่ง นี่ครับเมืองคาครับพี่น้องครับ 25,000 บาทนะครับส่งฟรี200กิโลเมตรเก็บเงินปลายทางหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบบันไดครับถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองนะครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับราคานี้ครับ นี่ครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมอย่าโทรเล่นโทรตัวโทรตรงกันอย่าโทรความสะใจเด็ดขาดมักอีหลีก็จงโทรมาได้ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิมีคลิปต่อไปครับเป็นงัวไทยแน่ๆงัวไทยกลางครับพี่น้องครับ ก็คมมือว่านแหละครับพี่น้องครับแต่ความพิเศษไปนั้นเดี๋ยวผมจะปรับลดราคาลงให้พ่อพี่น้องก็ติดตามชมได้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เดี๋ยวเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ